ใหญ่ครับผมขึ้นที่อาศัยอยู่ที่บ้านหมู่สี่บ้านวังลาวนะครับ
บ้านวังลาวเจ้า
อันนี้ก็เป็นเป็นนกโตนะเป็นสัตว์ในเมืองมีความที่แสดงในก่อนที่งานรื่นเริงหลังออกพรรษา
เจ้า
นะ ซึ่งถ้าเรามีตอนนี้ได้หรอกประเทศเราก็ยังมีศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายเกิดขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับผม อันนี้ขอบคุณมากเลย นี่คือคนหนึ่งที่ผมติดตามที่ประชาสัมพันธ์ที่เชียงแสนตลอดทำให้ตัวผมได้ลงยูทูบเลย ขอบคุณมากครับผม ครับผ่านมาเชียงแสนต้องเห็นแล้วเล่นมีเล่นตกเล่นเด็กกันแล้วล่ะ จะหาย เอาก่อน อ๋อท่านปลัดอาวุโสครับท่านรองตัดมือท่านรองครับผมโตมาได้กินแต่เงินอย่างเดียวครับได้ได้ก็กินนะครับ
เอาได้ก็เจ้าเนี่ยเอาได้ก็เจ้า
เอาไปให้ช่วยเอา กินมาก็กินครับจะกินแต่ใบร้อยใบสองใบห้าร้อยใบพันครับผม
รุ่นเจ้ารุ่นเจ้า เอ๊ะสงสัยจะได้นับเลยจ้ะ
ไอ้เนี่ย สุดยอด สุดยอดครับนี่กินได้แน่นอนอยู่แล้วครับนี่ก็คือนกโตนะนกโตนะ ตอนนี้ก็มีทางสมาชิกกิ่งกาชาดก็ได้มาร่วมถ่ายภาพโดยท่านผู้บริการจากศูนย์ฝึกนานาชาติของคุณเจยูนก็ผมได้มาถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณก็ขอบคุณของทีมเทศบาลโรงเรียนกันนะครับนี่แค่ขบวนแรกนะ
เจ้านี่ขบวนแรก
นะครับ
เอาตอนนี้ท่าน
ท่านรองนายกเทศมนตรีครับตำบลเชียงแสนผมมาถึงแล้วครับผม
เดี๋ยวได้เอาเอานั่นเก็บก่อนนะเจ้าเนาะ
ต้องกินเจ้าจ้างกิน
กินจ้า
จ้างกิน อันนี้คือศิลปะอย่างหนึ่งครับผมและนำไปถ่ายทอดโดยนะ
เจ้า อ๋อไม่ใช่ไม่ได้จ้าโอ้ยกินได้
ติดตามเฉพาะเสียงเพลงเสียงดนตรีครับดนตรีมันอะไรที่ผิวคนขนาดนั้น
เจ้า ว่าแต่จะได้แต่ว่ามันมันส่งไปโซ่นะเจ้า
กิโล เอาคำสองแล้ว คำสองเลยนี่มาแล้วคุณ
เอ๊ะแล้วสองใบนี้ได้อยู่นะ ใบที่สามจะได้ก็จ้า
ได้ค่ะ
ได้นะเจ้าเนาะ
อันนี้ก็ได้มาจากขอบคุณก็นี่จากขอบคุณ
อ๋อนี่ขอบคุณนะเจ้าเนาะ
คุณอามาคุณอามา
โอ้
อยากคำสามเลยเหรอว้าวว้าว
ร้องปิว
เก็บก่อนเก็บก่อน
พ่อแม่พี่น้องช่วยเจ้าเลยน้องกูไปมาตีเจ้าอยู่หลังบ้านเลยแหละพ่อแม่พี่น้องช่วยเจ้าเด้
มาอีกแล้วก็เป็นผู้แทนนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ทางอำเภอเชียงแสนครับผู้แทนของเขตปกครองแต่ละเมืองที่ได้มาร่วมงานในวันนี้จะเป็นรถน้ำเป็นสายภาพของรถภาพครับขอเชิญนะครับผม ทางผู้สื่อข่าวช่องสิบเอ็ดก็จะได้บันทึกภาพเอาไว้ถ่ายทอดตอนที่มีการถ่ายทอดสดเวลาสี่โมงสิบแปดนาที เขาจะเห็นว่าตอนนี้มีคนมาหลั่งไหลมานักนักเรื่อยๆแต่ที่โอ้มีคนตอนนี้มีคนมาติ๊กติ๊กนักติ๊กติ๊กที่ได้ถ่ายทอดสดในเวลาสี่โมงเย็นจากทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าคนจะหลั่งไหลเข้ามาตอนนี้ครับเวทีกลางเขามีการแสดงสดๆจากทางที่คุณใจของนี้ผม
ไหนจะดีพอเจ้า ไหนอยู่อ่ะ
คนชอบอยู่แล้วครับครับแต่เอามาสามารถลงมาดูได้ครับ
ต้องเป็นขบวนพานพุ่มดอกพานหมากพานเทียนนะเจ้าเนาะแล้วก็ตุงนะเจ้า อันนี้จากที่ไหนจ้า
นี่เราเองเหมือนกันครับ นะ ประเพณีเขาเนี่ยได้กองทรายอยู่แล้วเขามีปลั๊กเลยนะครับลงไปกองทรายเขาตัวเองนะครับ ซึ่งทางเทศบาลตำบลเวียงนี้ได้ส่งเสริมประเพณีต่างๆเสมอมาไม่ว่าเป็นงานของผู้สูงอายุงานของวัยรุ่นในงานของเยาวชนงานของ เด็กๆน้องๆหนูๆจากจุดเล็กตัวเองนะครับ
อย่างก็แล้วแต่แต่ขอมีวัฒนธรรมของตัวเองสอดใส่เข้าไปนะเจ้านอกจาก
นอกจากนั้นยังมีก็เลสโก้อีกครับซึ่งเป็นปีก็จะบ้างแฟนบ้างให้เกียรตินะครับ
เอาภาคเกียรติเจ้า
ก็รวมถึงน้องใจล่าก็ได้เป็นผู้ที่อาส่งเสริมนะเพราะครับท่านอาเทศมนตรีด้วยครับผม
วัดเสมอนะครับ พี่น้องครับ ยังมามาได้แหละครับ ขบวน ในส่วนของปทนะครับเทศบาลตำบลเวียงนะครับเป็นขบวนแรก
ทะเลสาบหนองบงกายเจ้า
หรือทะเลสาบเชียงแสนของเราครับ อันนี้ก็คือสาวงามเป็นอาทางเจ้าหน้าที่ของอาเทศบาลตำบลโยนกของเราครับซึ่งก็จะมีท่านจำเริญปันดอนเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโยนกของเรานะครับ เปิดใส่เสื้อสีเขียวกันนะ โยนกนะครับผมก็จะมีท่านอภิพงศ์ศรีกัลยาณบุตรครับเป็นปลัดอาเทศบาลตำบลโยนกนะครับ ท่านจำเริญเอกลักษณ์ของมันก็คือพระสังฆาต
เจ้า
มาแล้วก็คือ
อ่าเป็นห้องอย่างก็
คืออย่างในกองยาวกองยาว มันเป็นคืนเพลงอย่างเงี้ยมันม่วนมันมันมาคืนแสนเราอย่าลืมว่าวันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปดเมษายนของทุกๆปีจะต้องมาแอวงาน
อ่าสงกรานต์เชียงแสนเจ้าประเทศเฉพาะเชียงแสนแต่ว่าเป็นสี่แผ่นดินสงกรานต์สี่
เป็นอีสานมากกว่าแต่คน
สวัสดีเจ้า
เราต้องบอกก่อนว่าใน หกนาฬิกาหกนาทีนะครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งขบวนนะเจ้าเนาะที่ครึกครื้นนะเจ้าเนาะ โอ้ยเราได้เนาะวันนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนไปหน้อยนึงนะเจ้าแต่ว่าใจของเราสู้ใจของเราจริงนะเจ้าอันนี้ก็เป็นศิลปวัฒนธรรมของยายเจ้าอีสานนะเจ้าเนาะจากบ้านสูงข้างหาดหมู่ที่ห้าตำบลโยนกนคร ท้องถิ่นแห่งศิลปวัฒนธรรมล้านนา
อาชีพก้าวหน้าการศึกษาก้าวไกลทุกคนร่วมใจมุ่งพัฒนาตำบลศรีละมุนสู่ประชาคมอาเซียนนะ
โอ้โหทันสมัยเจ้า
ล้นเกล้าเผ่าไทยร่วมใจถวายพระพรอบตสี่ดอนมูลครับผมนี่ก็เป็นน้องๆทีมงานนำโดยท่านผอครับท่านผอชมทั้งกลางนั่นแหละนึกว่าสาวสาวน้อยเลยที่ อันนี้คือทีมงานของเปิ้ลครับผมท่านอาตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลศรีละมุนก็มีท่านอาสมุนราชคมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีละมุนนะครับมีท่านศรียนต์เชื้อชิดปลัดองค์การเทศบาลตำบลศรีละมุนท่านวิชัยศรีกุณนะผู้กำนันตำบลศรีละมุนของเราครับผม สวัสดีครับ เปิดกันล้ำม่วนด้วยนะโอ้สนุกสนานกันเต็มที่ครับ จะเห็นว่ามีการแต่งกายหลากหลายก็หลากหลายมา แต่ก่อนเป็นละออนี่ได้เป็นสาวกันแล้วบริเวณนี้จำไม่ค่อยได้กันแล้ว แต่ก็งามขึ้นนะนะ อยู่ป่ายางเอา อันนี้ก็สีสันครับผมม่วงขาวก็เป็นสัญลักษณ์ของทางอาตำบลศรีละมุนของเปิ่นนะครับผม
เจ้า
แต่ละแต่ละตำบลก็จะมีสีเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองครับผม
อันนี้ก็เป็นพานตุงนะเจ้าเนาะพานตุง
ครับพุ่มเทียนต้นต้นต้นเทียนครับต้นเทียนต้นหมากต้นตุงนะ
เอาพุ่มเทียน ต้นเทียน
ต้นใบสีเขาอย่างนี้นะ
เจ้า
นี่เป็นขบวนแห่ของทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีละมูลซึ่งมีท่านกำนันสมบูรณ์ราชคมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีละมูลเราซึ่งมีกำนันวิชัยศรีกุณนะต้องทำงานร่วมกันระหว่างกำนันกับอบตหรือเทศบาลต้องทำงานร่วมกันคัดกันมาได้ครับผมใช่
เจ้า ต้อง แม่นเจ้าต้องไปด้วยกันนะเจ้างานถึงทุกทุกอย่างถึงจะไปด้วยดีเจ้า
ใช่ครับผม คือเราเห็นแล้วแต่ละคนได้ว่าเปียน้ำแล้วแถวกลางมาเปียน้ำบอกมันรู้สึกอย่างไรอย่างหนึ่งต้องหดน้ำครับผมประเด็นเนี้ยสาวๆเปียน้ำหนุ่มๆมันแบบเปียน้ำมาได้นะ
อ๋อแต่ต้องกดเดี๋ยวเปรี้ยวปั๊บทุกคนเลย
ไอ้บุญเป็นไปน้ำยังสลาเป็นยังเนาะ นี่ไอ้ไอ้เปิ้ลไป
อ่าอันนี้ก็เป็น อ่า
เปิ้ลจุงมาโอ้พระพุทธรูปครับผมเป็นพระพุทธรูป
เป็น จูงอ่าจูงด้วยได้มงคลนะเจ้าเนาะได้มงคลเจ้า
ครับได้มงคล ซึ่งปกติเขาจะเห็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะแต่อันนี้เป็นสาวงามเขาเป็นสาวงามน้องๆจากตัวแทนของตำบลศรีดมูลเนี่ย ยืนบนขบวนรถบุพชาติในประเดี๋ยวนี้นะ
โอ้งามนะเจ้าเนาะเดี๋ยวสักก้าวหนึ่งขอเชิญสาวงามนะเจ้าเนาะลงจากรถแล้วก็ไปพักผ่อนด้านล่างของเวทีนะเจ้า
วันนี้บางงามแต้เตื้อนะ
ปะแต้เตือนนะเจ้าเนาะ
ครับ ดีใจที่มีลูกหลานงามที่นำมาแอวงานบ้านเฮาแล้วโอ้โหชื่นอกชื่นใจนอกจากสาวงามท่านนี้มาปอยังมีสาวงามจากประเทศตัวแทนจาก
อ๋อประเทศ
จีนลาวแล้วก็เมียนมาเป็นตัวแทนพิเศษนะเป็นผู้แทนของเมืองต่างๆนะ
ลาว นะเจ้าพม่าตัวเจ้า
ต้นพึ่งเป็นตัวแทนจากเมืองท่าขี้เหล็กที่ได้มาร่วมในครั้งนี้นะครับเมือง
เจ้าและตอนนี้ท่าน
จำเมือง อันนี้ก็คือท่านโอ้คู่แฝดโอ้คู่แฝดนะท่านสุภสันวิริยะท่านสุภเสกโยอาวัฒนานุกูลนะ
นายก เจ้า
ท่านหนึ่งเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าซักท่านเป็นพ่อกำนันตำบลป่าซักเลยครับ
พอกำนันและท่านนายกก็ทำงานประสานกันแห่อบตหนึ่งนะเจ้าแห่หมู่บ้านหนึ่ง
ดีมาก จำได้ว่าป่าซักเป็นสีประเพณีเป็นสง่าหลวงพ่อหลวงงามตาการศึกษาก้าวไกลหลากหลายผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์มาได้เจ็ดปีนะครับความนี้เลยได้ตั้งแฟนมาไง
อาจจะเปลี่ยนไปตาม
สภาพสังคมว่าวันนี้ท่านวัน
อาจารย์เนาะ
identity one community นะ
เจ้า
หนึ่งวิสัยทัศน์นะหนึ่งอัตลักษณ์และหนึ่งประชาคม
หนึ่ง
นั่นคือประชาคมอาเซียนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเปิดประตูสู่อาเซียนอย่างเป็นทางการแน่นอน
ธันวาคม
เขาจะมีจากหมู่หมู่ซิปที่กำเนิดนี่ก็เจ๊ต่อยนะเจ๊ต่อยถนอมทิพย์นะ นี่ถนอมไม่ใช่
เจ้าของเจ้าของน้ำนะเจ้าน้ำดื่มจ้ะ
น้ำดื่มถนอมทิพย์ครับผม และปีวันนาครับผม เป็นสะท้อนทั้งหมดเนี่ยนี่
เขาเป็นรวมแรงรวมใจกันเนาะ
ใช่ครับผม
สีเขียวและสีม่วงจ้ะ
สีม่วงก็คือผู้นำชุมชนครับผม คือทั้งทีมงานของปอหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านและสีเขียวก็ทีมงานของทางเทศบาล
เจ้าจ้ะ
ประดายกมือไหว้นะครับไหว้ปีไหว้นอกไหว้ปีป้านาอาไหว้ปีไหว้นอกนะครับครับผมอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เป็นแนวคิดในเรื่องของการอนุรักษ์และ ประเพณีและวัฒนธรรมนะครับใครจะซื้อผ้าขาวม่านะครับหรือว่าจะไปเอาเสื้อลายดอกลายผ้าขาวม่าอย่างต่างๆเชิญไปที่วัดท่าขันทองนะครับเนาะ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่แซวสนับสนุนอยู่ตลอดนะครับต่อวันนี้มีหอยกองเดิมของพี่น้องชาวไทยอีสานเรือชาวอีสานล้านนานะครับ นุนนะครับภายใต้การน้ำการพัฒนาและสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแซวภายใต้การนำการพัฒนาของนายกสมควรสุตวงศ์นะครับเป็นสนับสนุนนะครับเห็นวัฒนธรรมอย่างต่างๆสนับสนุนให้มีอาชีพเสริมนะครับมีรายได้มีอย่างต่างๆมาอันนี้ก็เป็นแนวคิดในการพัฒนาว่าชาวประชาอยู่ดีกินดีมีความสุขบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงของท่านนายกสมควรสุตวงศ์ครับผม
พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเจ้า นี่คือขบวนสาวงามของโครงการมหาสุตะวันส่วนบ้านแซวนะเจ้า หลังจากนี้ขอเชิญสาวงามนะเจ้าลงจากขบวนแล้วก็ไปที่ด้านล่างของเวทีเลยนะเจ้า
ครับตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญครับผู้นำ แต่พูดจะแต่แต่ผู้คนมากมายตอนนี้ขอเรียนเชิญนั่งหน้าหน้าเวที